ก็ตอนแรกก็บวชเรียนฤดูร้อน แล้วทีนี้ อาจารย์ก็เลย แนะนำอยากให้บวชเรียนไหม ตอนแรกถาม ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าบาลีมันคืออะไร ไม่รู้จักว่าภาษามคธมันคืออะไร ก็เลย อยากลองอ่านศึกษาดู พระอาจารย์ท่านก็เลยเปิดให้ดูว่ามันเป็นอย่างนี้ ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ายากมาก ตอนแรกก็อ่านไม่เป็น พระอาจารย์ก็เลย ว่าตอตั้งใจอดทนเอาอะไรอย่างนี้ ผมก็เลย มาบวชที่วัดจองคำ เริ่มต้นก็อยู่ประโยค 1-2 เรียนมาเรื่อยๆจนถึง ประโยค 6 ก็เลยมาที่วัดสุทัศน์ มาสอบเข้าวัดสุทัศน์
ก็ตอนเป็นเด็ก มีพี่น้องอยู่3คนแล้วก็มีแม่คอยเลี้ยงอยู่แค่คนเดียว แล้วมี หลวงอากับหลวงลุงบวชเป็นพระ ก็เลยไปอยู่วัดกับหลวงลุง แล้วป.4 ป.5 ได้มาบวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนป.6 ก็มีหลวงอาที่เป็นพระอาจารย์ แนะนำให้มาบวชเรียน ก็เลยมาบวชเรียนครับ ก็ ตอนที่ บวชหลังจากจบป.6 ใช่ไหมครับที่บวชที่วัดท่าหลวง หลวงอาแนะนำให้มาบวชเรียนตอนแรกก็ไม่รู้ว่า เรียนบาลีผมไม่รู้จักบาลีเลยนะครับตอนนั้น ผมนึกว่าให้มาเรียนชั้นมัธยม แล้วพอบวชเสร็จปุ๊บหลวงอาก็ส่งให้ไปเรียนที่ วัดสังฆานุภาพจังหวัดกำแพงเพชรครับ ก็เลยได้ มาศึกษา นักธรรมและบาลีครับ การเรียนบาลี แบ่งเป็น2แผนกคือแผนกธรรมและแผนกบาลี แผนกธรรมมี3ระดับ คือนักธรรมชั้นตรีนักธรรมชั้นโทและนักธรรมชั้นเอก ส่วนแผนกบาลี มีประโยค1 2ประโยค3ประโยค4ถึงประโยค9ครับ
หนทางนี่ ก็ลำบากพอสมควรครับ ก็ยากมาก ตอนแรกผมก็คิดว่ายากแล้วแหละ แต่พอดูๆไปดูซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้มันก็ เกิดความจำได้เองครับ ปริญญาแต่ละปริญญาตั้งแต่ประโยค 1-2 ถึงประโยคปท9เนี่ยหนังสือเขาจะไม่เหมือนกัน ประโยค 1-2 นี่จะเรียนธรรมบท ประโยค 3 ก็จะเรียนธรรมบทเช่นกัน แต่ขึ้นประโยค 4 นี่ จะเรียนมงคล แปลมงคล38ประการ ส่วนประโยค5นี่ก็จะเรียนเป็นมงคลเล่ม2ประโยค6ก็จะแปลสมันตะประโยค7ก็จะแปล อรรถกถาประโยค8ก็จะแปลวิสุทธิมรรคประโยค9ก็จะแปลพระอภิธรรม
ความยิ่งใหญ่ของบาลีคือ เป็นภาษาที่พระพุทธเจ้าใช้เผยแพร่พระพุทธศาสนาครับและ เป็น ภาษาที่รักษาไว้ซึ่งพระพุทธพจน์ครับ
ความยิ่งใหญ่ของภาษาบาลีนี่ ขึ้นอยู่กับความเพียรและความพยายามของตนเอง ที่เราได้ ศึกษาร่ำเรียนมา จนถึงชั้นประโยคปท6ไปจนจบชั้นประโยคปท9เนี่ย คำว่ามหานี่ได้มา ต่อก็ได้มาตั้งแต่อยู่ประโยค3ตอนได้มหาครั้งแรกก็รู้สึก ปลื้มปิติยินดีครับความสำคัญของคำว่ามหานี่ก็คือการได้บวชเรียนทดแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่ครับ ชอบ เกี่ยวกับพระพุทธพจน์ เกี่ยวกับที่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะครับเป็นพระพุทธพจน์ของพระองค์เอหิภิกขุอุปสัมปทาท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ซึ่ง พระพุทธพจน์นี้ตรัสไว้ ตั้งแต่ยุคสมัยในอดีตกาลแล้วครับการเรียนในศาสนานี่ ได้นำไปใช้หลายอย่างครับตอนปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ อย่างเช่นเราจะแบ่งเวลาดูหนังสือ ว่าวันนี้ขึ้นกี่โมงแล้วเราค่อยดู กำหนดเอาเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชอบตรงที่ ทำให้เรา เป็นคนดีครับที่ได้เรียนพระศาสนา ทำให้ ถ้าเกิดเราอยู่ทางโลกไม่ได้มาบวชเรียนเราก็จะ คบเพื่อนเราก็ เพื่อนไปทางไหนเราก็จะไปทางนั้นครับ ส่วนการที่ได้มาเรียน ทางพระศาสนา ก็ได้เรียนรู้ว่า เวลาเราทำบาปจะทำให้เรา ตกนรกเป็นยังไงได้รับผลกรรมยังไง แล้วก็เวลาเราทำดี เราจะได้รับบุญได้รับ บุญยังไงครับ